สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาพาเที่ยวพากินนะคะ
บางแก้ว
ครับ
มา
แล้วอีกทั้งหมดอีกสี่อีกสามแก้วทั้งหมดอะอันนี้หนึ่งแก้วครับ โอเคครับสองแก้วแล้วไปไหนครับผม
นมสดปั่น
ใช่พี่ก็ปั่นออกมาก่อนพี่จะดับมาก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวไป
ในนม นี่จ้า
30นะคะ
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
2 ชิ้นนะครับ ไม่เอาสอง
เขาจะพ่นไฟให้เหรอ
สี่ชิ้นแล้วกันเนาะ
แล้วแต่
ไม่ได้ โอ้โหพอดีว่ะ
เอาให้เขาตรงไหน ตรงนี้น้ำลึกห้ามลงเล่นนะคะ เราจะมานั่งกินตรงนี้
เอาแว่นด้วย จะได้สบายตา เอาแอลกอฮอล์มาหรือเปล่า
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้ไปรับมาลงมาแอลกอฮอล์มาด้วย
ซื้ออะไรมา
ซูชิก้อนละ10 บาทนะคะ มีกุ้งด้วย1 ตัว อุ้ยเยอะไป เผ็ดนะเนี่ย ขอราดซอสนิดนึงนะ เอ้ยร่วงแล้ว เละเทะไปหมดเลย เข้า วาซาบิเยอะอะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ